ยอมได้เอานางลาสุธรรมาเข้าห่วมนางเลยมีส่วนรวมในการสร้างว่าห่วมผู้วน การสร้างน้ำกับพระบุญท้าวมัคคมานพ เออผ้าหมูสร้างก้อนหมู สร้างร่วมกันกับเสียวสามสิบสองคนพระเมียในสมัยนั้นว่าให้ผู้ยิ่งเข้าร่วมในกองบุญ ผู้ยิ่งเข้าร่วมบ่ได้ มันผิด อืมที่ได้ไปเสียคออีหลีนละ <laughs> ถ้าบักคำมานพมีเมียอยู่สี่คนสุธรรมาสุนันทาสุจิตตาสุชาดาแต่ว่าเมียคนใหญ่คนที่ที่หนึ่งเมียใหญ่ เออนางสุธรรมาว่าเฮ็ดจังไดนอคืออยากสร้างน้ำทับบุญน้ำเพิ่นทนอพะนะ เฮ็ดศาลาห้อมสิแล้วเลยให้ติดสินบนนายสร้างเออซอฟ้านี่บ่มีเด้อไปหาซื้อไสก็บ่ได้คันบ่ให้คอยเฮ็ด คันบ่คอยเป็นเจ้าภาพร่วมกันสร้างน้ำทำบุญน้ำกันบ่ได้ยกซอฟ้าน้ำศาลานี่ก็บ่แล้วพะนะนางสุธรรมา ให้สินบนนายสร้าง จำเป็นศาลาสิบ่แล้วก็เลยได้เอานางสุธรรมาสร้างน้ำหมู่เออเข้าร่วมในกองบุญครั้งนั้นโดย การยกซอฟ้าศาลาสื่อสุธรรมาด้านนางสุนันทานั้นผู้เมียสองนั้นคิดจากปันบุญร่วมทำบุญดอกหวงพี่ สร้างศาลาครั้งนี้อยากมีหุ่นว่าส่วน นั้น พอคิดแล้วเท่านั้นส่วนมันอยู่ในใจอีแม่เอ้ยคนที่ไปมาพักที่ศาลา นี่จะต้องมีสาน้ำคอยกินหรือว่าอาบบัดไปอิดเมื่อยลาพอได้ ว่าพางส่ง พอกินแล้วเท่านั้นพุทธาโบกธรณีติดกันกับศาลาที่ผัวได้แปลงไว้ส่วนเมียสามชื่อว่าสุจิตาลาอยากหาทาง ขันห่วมเพียงคนที่ไปมาพักศาลาแห่งนี้ได้มีพร้อมว่าคบขันยอดโซฟาก็มีแล้วของพี่สุธรรมาน้ำบาปกินของพี่สุนันทาเราคบขันมีไว้สุจิตตาได้ปลูกสวนดอกไม้ให้คนดมชมกินบุพางามตลอดสิ้นมีไว้ คู่สู่อัน บัดนี้พอบุญเยี่ยมเอ้ยสุชาดาวานันสุชาดาวานันเมียที่สี่บ่มีหยังในใจฟังความคิดว่าแต่ผัวทำแล้วเลยบ่มีหยังแล้วบ่มีหยังนอจากเออยัง แต่งแต่โตเฝ้าแต่บ้านท่าแป้งแม่นแต่งตัวคิดว่าผัวทำแล้วบุญสิเราไปใสจะต้องไปให้ถึงเมียส่วนบุญนนคำผลที่ทำเอาไว้ก็มีจริงคือว่าเมื่อเท้ามัคคะมานพพ่อรับจากชาตินั้นเลยไปขึ้นสู่สวรรค์ พ่อรับจากชาตินั้นไปเกิดปิ่นพระอินทร์เสวยอาหารทิพย์อยู่ทั้งสวรรค์ฟ้าผลบุญที่เคยเป็นหัวหน้าสร้างศาลาแต่ปางก่อน สุธรรมาสุนันทาสุจิตา ก็ได้ไปเกิดสันสวรรค์พุ่นแม่นห่วมกันส่วนสหายสามสิบสามคนนั้นที่เคยห่วมทำท่านได้เปิดเป็นบริวาร อยู่เทิงสวรรค์ฟ้าขาดผู้เดียวแม่เอ้ยขาดผู้เดียวตั้งแต่สุชาดาลาผู้ที่บ่ได้สร้างสลาธรรม ว่านำว่านำเอ้ยเอ้ยมูล
เอาเป็นเจ้าล่ำเลียงหยังก็ใหญ่เลย
โอ้ยจนว่าเขาสิจบเลียง ว่าไปนั่งสิบสองเด้อ สร้างเว้ย นั่งนกกระย่างขาว คุณแม่เอ๋ยตายแล้วได้ไปอยู่ได้ไปเป็นนกน้อย พอกำมอยตั้ง แต่หลัง กำเวน ยังเอ้ยโอ้ย โอ้ยนอน โอ้